สวัสดีครับ ผมบ่าวอุบลลูกอีสานครับ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง เพิ่มเติมครับมื้อนี้ครับ ผมสิมาเบิงหมู่บ้านไก่ครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในเมืองคาริยะชโมนานะครับ มีหมู่บ้านอยู่ทั้งหมด 34 หลังนะครับผมหนึ่งหลังครับ เขาจะบรรจุไก่โดยประมาณ 5,500 ตัวนะครับ หรือมีไก่อยู่ราวๆประมาณ 187,000 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ก็คือพี่หนูนะครับที่เป็นไกด์พาเราเที่ยวครับวันนี้ครับผม พี่เขาเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะครับผม ไปรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับผม อุณหภูมิครับที่ว่าเขาลงใหม่ๆแต่มันไก่มันยังเป็นเด็กหน่อยนี่ครับอ้าย
แม่น
เขาต้องใส่อุณหภูมิซ้ำใดครับอ้ายที่ว่าเพิ่นเหมาะสมจังซี่นะครับผม
ลงมื้อแรกสองมื้อแรกสามมื้อแรกอยู่ประมาณ33 32องศา
ครับผม
ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็ ลดลงมาจัก30 มาอีกอาทิตย์หนึ่งก็อยู่ประมาณ27
ครับ
28พอมาอีกอาทิตย์หนึ่งเข้าอาทิตย์ที่สามปุ๊บก็ลงมา25 ตอนนี้ก็อยู่ประมาณอันนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วนะ
อืม ครับ ครับอายุเพิ่นได้เดือนหนึ่งเนาะครับ
อยู่ ได้เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ24 23 24แต่ละคอกอุณหภูมิสิบ่คือกันแม่น
23 24องศา
องศา
อ๋อแต่ละข้อก็ขึ้นอยู่กับอันนี้อายุเพิ่นนำ
อายุ
อ๋อครับผม
น้อยต้องใช้ความอุ่น
น้ำหนักเพิ่นโดยประมาณ1เดือนนี่เพิ่นได้จัก กิโลครับอ้ายที่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าขาวๆซื่อ
มันกินหน้าเป็นแถวเลย
ประมาณโล 8ถึง2โล
ๆครับ
จับขาย45มื้อจับขาย
ครับ
อยู่ประมาณ2โล5ถึง2โล 8ห่าลางเที่ยได้ฮอด3โล
อืม ครับ โอ้ ต่อโต
ต่อโต
หนึ่งคอกโดยประมาณโดยเฉลี่ยนี่เพิ่นลงไก่อยู่ประมาณจักโตอ้าย
เฉลี่ยบ่
ครับเฉลี่ย
เฉลี่ย5,500ฮอด6,000
ครับโอ้ครับผม บัดนี้ จักวงรอบครับเพิ่นจังสิลงไก่อีกรอบหนึ่งสมมุติว่าเพิ่นจับขายออกไปแล้วนะครับผม
จับขายแล้วบ่
ครับ
ประมาณ15มื้อเตรียมคอกก็ลงใหม่เลย
อืมครับผม
มีชุดตักขี้
ครับ
มีชุดล้างคอก มีชุดมา พ่นยาฆ่าเชื้อ
ครับ
ที่เหลือก็พ่นยาฆ่าเชื้อเสร็จปึ๊บก็หน้าที่เรา
โอ้เอ้าบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือว่าก็เฮาจ้างคนจากกับภายนอกเบิดเลยโดยที่เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเอง
แม่น แม่น
อืมครับโอ้ย
เฮ็ดเขาคล้ายๆว่าเขาผูกมัดกัน
ครับ อ๋อครับผม แสดงว่าก็ ตั้งแต่อันนี้เขาคนอื่นน่ะเขาเฮ็ดเบิดแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแต่พวกอันนี้
แม่นดูแลไก่
ดูแลไก่
เลี้ยงจั่งใดให้มันใหญ่
อย่างเดียว อ๋อเลี้ยงจั่งใดจั่งสิให้มันใหญ่
เอออย่าตาย
อย่างเดียว
แม่น
ครับ ถ้าตายปกตินี่เพิ่นตายมื้อละจักโตครับถือว่าปกติหรือว่าผิดปกตินะครับผม
ปกติบ่
ครับ
ปกติบ่ตาย
บ่ตายเลยแม่นบ่อ๋อครับผม
แม่น บ่ปกติก็คือ มันสิมีหนอด มันสิมีน้อย
ครับ
มีไก่น้อยมีไก่หลอดคือมัน
เพิ่นบ่สมบูรณ์
แม่นบ่สมบูรณ์
ครับ
อาจ
อืมครับผม
จะหลอดลงหลอดลงหลอดลงแล้วก็ตายจั่งซี้นะ
ครับ
ถ้าเราบ่เห็นมันก็ตายถ้าเราเห็นก็จับ เมาะ
<laughs> ถ้าเกิด แต่ว่าช่วงจับขายนี่เฮาจับเองหรือว่าอันนี้เขาจ้างคนอื่นก็มาจับขายอ้าย
มีชุดจับ
อ๋อก็มีสุดจับขายอีกต่างหาก
มีชุดจับต่างหาก
อ๋อก็ถือว่างานก็ค่อนข้างสิโอเคอยู่เนาะครับเนาะตอนนั้นเนาะ
โอเคอยู่แต่ก็
ครับ
ต้องมาเฝ้าเขา
ต้องมาเฝ้าอ๋อครับผม
ต้องมาเฝ้าเขาเลิก เขาจับแล้วตีสองตีสามก็ต้องพร้อมเขา
ครับ
ห่าเที่ยสอดแจ้งก็สอดแจ้งคือเขา
ครับผม
กินกาแฟ ล้างหน้ากินกาแฟแล้วก็ออกเฮ็ดงานต่อ
อืม ครับโอ้ <laughs> สุดยอดได้เลยนะครับเนาะอ๋อครับผมมันก็หนักเรื่องที่เราบ่ได้นอนนำเนาะซั่นน่ะเนาะครับเออช่วงเวลาจับ
แม่นแต่ก็เรา
ขายออก
มันรับได้เพราะว่า60มื้อนี่ภายใน60มื้อที่มีประมาณ10มื้อ
ครับ ครับ
ที่เป็นงานหนัก
อ๋อถือว่าเป็นงานหนักแต่ว่า10มื้อบ่
แม่น
โอ้ครับ60มื้อก็แสดงว่าเราก็สิพักอยู่ประมาณนี้เลาะไปเลาะมาอยู่ประมาณอยู่50มื้อ
ถ้า แม่น แม่น
โอ้ครับผม
45มื้อนี่เลี้ยงไก่
ครับ
อีก15มื้อนี่เอาไว้เตรียมคอกซะ
ครับ
เตรียมคอกไว้ถ้า
ครับผม
ลงไก่น้อย
<laughs> เออครับผมอืม ถ้าถามไปกับนายจ้างครับอ้ายเป็นไดเรื่องนายจงนายจ้าง เพิ่นประมาณส่ำใดครับผมสำหรับ อยู่แคมป์อ้าย
ดีอยู่นายจ้าง
ครับ
แต่ว่านายจ้างแท้ๆเถ้าแก่ใหญ่นี่5 ปีเห็นหน้าอยู่5-6เที่ยนี่ล่ะ
โอ้ยกินหมู <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะผมว่าเนาะบ่เห็นหอนายจ้างใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่น
อืมครับผม
ก็สิมีผู้คุม
ดี ครับ
เห็น ยามมื้อเช้า
ครับ
เห็นหน้ากันประมาณ5 นาที10 นาทีสั่งงานแล้วก็แล้ว
ครับ
ที่เหลือก็ทางไผทางมัน
อืมครับผม
งานก็มีแต่งานเราเฮ็ดเองดูแลกันเอง
ครับ
ไฟเสียซ่อมไฟ
ครับ
ท่อขาดเชื่อมท่อ
ครับผม
มันเป็นงานรับผิดชอบ
ครับ อืมเฮาก็ต้องก็ดูแลเพิ่นเบิดทุกอย่างเนาะครับเนาะเรื่องไฟเรื่องน้ำเนาะ
แม่น มัน คือส่ำงานของเรานะ
ครับ
เราเฮ็ดไปเราก็ได้เงินกลับคืนมา
ครับ มันก็ส่ำเป็นอู่ข้าวอู่น้ำหั้นเนาะครับเนาะถ้าเฮาก็ดูแล
แม่น
ให้เขาบ่ดีนี่เขาเจ๊งมาเฮาก็ยากอีก
แม่น
ครับถ้าเฮาก็ดูแลให้เขาดี เออแบบเวลาเขาสิ้นสุดสัญญาจ้างเขาก็ให้เงิน ค่าสิ้นสุดสัญญาจ้างก็หลายเนาะครับเนาะครับผมอืมครับ
หลายอยู่ พอได้ ถ้าดูแลดีนี่ดูแลดีตั้งแต่พู้นตั้งแต่น้อย
ครับ
จนใหญ่ บ่มีไก่ตายเราก็บ่เมื่อย
ครับผม
บ่เมื่อยเก็บออกหลาย
อ๋อครับเพราะว่าอันนี้ที่ไปเบิ่งตั้งหลายคอกนี่อ้ายก็บ่ค่อยเก็บไก่ออกเนาะครับเนาะก็ถือว่าเพิ่นบ่ตายเนาะ
แม่น แม่น
ครับผม
คอกละตัวสองตัว
ครับ